ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาไล่มองอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาอาหารแรงอีกคือเก่า หาเลาะไล่แถวๆใกล้ๆท่านี่แหละพี่น้อง บ่ไปไกล ไล่น้ำตื้นๆนี่แหละลองเบิ่ง มันจะหายากเลยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ป่า ช่วงนี้แหละ มันบ่ได้ง่ายได้บาดนี้ บ่ได้ตกมงใดก็ได้คือตะกี้เด้ ลองมึงรู้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิคืออยู่บ่ ไป นี่แหละเอาแถวๆนี่ละ ลองมึงก่อนจักบาทก่อน เอาแล้วแหละบาทนึงแหละพี่น้องเอ้ยก็สิฮู้จักนี่มัน มันบ่ได้บาทแรกหั่นเมื่อกี้นี่หั่น บ่คือแล้วบ่คือตะกี้แล้ว นี่ละเอาแถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ ปลาขาว ปลาขาว ใช่เลย ปลาขาวนี่ก็ได้ ต่างแล้วพี่น้องเอ้ยปลาบาดนี่บ่คือแต่ก่อนได้บ่คือช่วงนั้น อยากห่างแล้ว เก่ง ปลาเก่ง โอ้กี่ ซะกี่ เออปลายังนี่ ปลาอีไทย ปลาอีไทย ปลาขาวอันนี้ ปลาขาวแม่กระแดง อืม อืมพี่ปลาคุณ โอ้ปลาเก้งเนาะ ดี เอา งาน ปลาเก้ง นี่ปลาขาวมัน ขาวอันนี้ เอ้ยปลาหัวแข็งปลาสร้อยปลาหัวแข็ง ปลาสร้อยปลาหัวแข็งอันนี้ อืม นี่ นี่ ปลาขาว นี่ ปลาขาวเอา อืม เก่ง แบบไม่ไข่ไข่ ได้บัดเอ๊ะ ปลาขาว ดี เอา ไปเหือกก็ได้ เออจากอย่างดอกบานใส่บาน มองเอา พันคักเท่เลย รอดเลย อืมดิ ปลาขาว อืม เฮ้ ปลาขาว <laughs> โอ้ยเฮือก่อนบ่ได้ดอกนะ กลับมาถึงที่เก่าหมู่ ไว้เฮือก่อน เฮือก่อนไว้เฮือก่อน อืม ปลดไม้ก่อนแม่ เก้ง นี่ปลาขาวแม่กระแดงไงนี่ โอ้กี่ น่ะ ไป น่า ปลายังไงนี่โอ้ปลาโจก ปลาโจกน้อย ปลาโจกใหญ่ไปทางใดสัตว์ตัวใหญ่ๆ โอ้ โอ้อย่างน้อโอ้หิน อืม โอ้ นั่น เอง เอ๊ะเองตัวนี้ เอา น่ะ เอง เอง อืมอันนี้ก็ปลาเก้ง อืม เอง อืมหนามบาด หนามบาด เองอันนี้ก็ได้ อืมปลาขาว ปลาขาวแม่กระเด็ก <laughs> น่ะ น่ะ ปลาขาวแม่กระแดงนี่ก็ได้ โอ้ ไหน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้นี่ปลาสร้อยปลาหัวแข็งอันนี้ ปลาสร้อยอันนี้ สร้อยปลาหัวแข็ง ปลาเก้ง งาน ปลาขาว โอ้ปลานี่ยังเห็นปลากุลาม ระปลากุลามมันนี่ อืมโอ้ โอ้หินบ่ โอ้ทางน้อบานนี้ บ่ได้ลงมาเนาะ อืมหยุดแล้วเอาโอเคสัน ปลาขาว งาน งาน ไหนก็มีบาทนี่ ปลาขาว อืม โอ้ ขาดเลย ปลาขาวโอ้ปลากุลาม ปลากุลาม